สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับ ช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงที่หน้าฝนนะครับ เราก็จะ ลำบากนะครับ เวลาเราจะซักผ้าห่มนะครับ ปกตินะครับผ้าห่มเราก็ประมาณสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์ซักครั้งหนึ่งครับ ก็เข้าหน้าฝนแล้วเราก็จะซักแต่ละครั้ง อ่าบางครั้งก็ฝนตกไม่มีแดดครับ ก็ทำให้ผ้าห่มเราที่ซักไปแล้วไม่แห้งครับ วันนี้เรามีวิธีครับ โดยที่เรา ไม่ต้องซักผ้าห่มครับทำให้กลิ่นอับของผ้าห่มเราไม่มีนะครับ โดยเราใช้ มะนาวครับ บีบเอาแต่น้ำครับ ผสมกับน้ำสะอาดเรานะครับ ก็น้ำ สามส่วน น้ำมะนาวหนึ่งส่วนครับ เราก็จะทำการฉีดพ่นไปที่ เป็นผ้าห่มนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการฉีดพ่นครับ หลังจากฉีดพ่นแล้ว เราก็จะเอาไปตากไว้ในที่ร่มนะครับ หนึ่งคืน ครับ ให้ลมมีอากาศถ่ายเทได้ครับ ก็ จะทำให้กลิ่นอับของผ้าห่มเราหายไปครับ นี่ครับ เราก็ได้น้ำมะนาวมาแล้วนะครับ ผสมกับน้ำนะครับ น้ำสามส่วน น้ำมะนาวหนึ่งส่วนนะครับ ก็เขย่าให้ เข้าๆกันนะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็เอาผ้าห่มเรา มา ตากไว้ที่ราวนะครับ ก็จะ ตากไว้ในบ้านก็ได้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องเปิดหน้าต่างนะครับ เพื่อให้ ลมได้พัดนะครับ แล้วก็ทำการฉีดเลยนะครับ ฉีดไปให้ทั่วผ้าห่ม ก็เป็นการทุ่น เวลาเรานะครับ ที่เราจะซักทุกสัปดาห์ครับ ก็ต้องขออภัยนะครับที่ถ่ายทำใน บ้านนะครับ เพราะว่า ฝนตกครับช่วงนี้ครับ นี่ครับ ฉีดพ่นไปเลยนะครับ แล้วกลิ่นอับจากผ้าห่มเรานะครับ ที่ก่อนหน้านี้มีกลิ่นอับเรา ใช้ น้ำมะนาวฉีด แล้วก็ ผึ่งลมไว้หนึ่งคืนครับ เช้ามาเราก็เก็บ แล้วกลิ่นอับที่มีติดผ้าห่มก็จะไม่มีครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ